ขึ้นมาล่อนเลยอ่ะ
พอพอพอแกะแม่แล้วเรื่อง
<laughs> นี่คุณพ่อ
สวัสดีค่ะ
อ่า
ยังหล่อเหมือนเดิมเลยอ่ะ
ล้างหอยให้หน่อยได้ป่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่
Channel Pop
วันนี้เรา
วันนี้เราจะไปออกทริปกันแบบเบาๆ
ออกต่างอำนะคะ
<laughs>
<laughs> ออกต่างอำแล้วหนึ่ง
ก็คือเป็นทริปครอบครัวค่ะวันนี้
อ่า
วันนี้เราไปทริปครอบครัวค่ะ คุณพ่อคุณแม
ก็คือวันนี้นะคะ
่
เราจะได้ไปเจอกับคุณพ่อคุณแม่นะคะผู้ให้กำเนิดของคุณป๊อปนั่นเองนะคะเราก็จะได้รู้ว่าอ่าเป็นไปมายังไงอะไรยังไง
แล้วก็ได้เจอน้องชายด้วยไอ้ปั๊บ
ใช่ ก็คือก็จะได้เจอกับ
น้องปั๊บ
ปั๊บ นะคะก็จะได้รู้ว่าเออหน้ามันเหมือนกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไป happy birthday น้องปั๊บย้อนหลังด้วยเพราะเมื่อวานนี้เป็นวันเกิดนางไง
อ่า วิเค้กอยู่ไหน
ก็อยู่ในไง ก็อยู่ข้างหลังไง
มึงถือมาตอนไหน อ๋อที่อยู่ในถุงขาว
ใช่
อ๋อเอากูถือเอง
เออ ข้างหน้า
ภาพคาดฝันไม่เกิดขึ้นนะคะก็คือเมื่อกี้ เราจะต้องแวะ
ก็คือเราต้องซื้ออาหารทะเล
ซื้อ ที่ตลาดเทิดนะคะ
เทิดไทยยีดอกก็ก็มัวแต่พูดไงเป็นไง
<laughs>
เลยไปเลยสิคะ
ก็เลยไปเลยสิคะ อ่า
ดีนะเขาคิดมาแล้วว่ามันต้องมีอีพวกที่แบบโง่ อีพวกที่ต้องเลยขับเลยตะเลยตะเลยตะเลย
อุ้ย อ่าเห็นไหมเขายื่นมาอย่างนี้เลยนะคะทุกคน คือเป็นแบบ ไม้คะ
เป็นแบบผัก
ไม้วิเศษ
เป็นแบบผักชี ประเทศนี้มันเป็นแบบผักชี เข้าใจไหม
ผักชี
ผักชีโรยหน้าค่ะ ผักชีโรยหน้าเข้าใจไหม
เอา เอาอะไรมาติดเพื่ออะไรติดติดน่ะ
กูเบื่อ
กูเบื่ออีกแล้วกูเบื่ออีกแล้ว
กูเบื่อประเทศนี้
หน้าคุ้นมากเลยอ่ะ เหมือนอานนท์เลยอ่ะ อ่าเดี๋ยวเรามาซื้อเดี๋ยวเรามาซื้อกุ้งกันนะคะ
ทำไมคุณป้อมเจอคนรู้จักล่ะ
ปากมึงเงียบไปเลย
ดูกุ้งสีตัวใหญ่มาก
ดูกุ้งมึงไปซื้อ <laughs> มาแล้ว อ่านี่นะคะกุ้งตัวใหญ่มาก อานนท์ ยังหล่อเหมือนเดิมเลยอ่ะ เออแต่ผอมแล้วหล่อไง
เดี๋ยวเอาเนี้ย
อานนท์ยังหล่อเหมือนเดิมเลยค่ะ
โลนึง
เอาโลนึง
โลหนึ่งหรือโลเดียว
โลหนึ่ง
โลหนึ่งหรือโลเดียวคิดถึงนะ
อ่า
จริงๆอ่ะชอบคนนี้ไง
ชอบคนนี้แต่เผลอไม่มีอะไรกับคนอื่นนี้เหรอ ชอบคนนี้แต่เผลอไม่มีอะไรกับคนอื่นนี้เหรอ
อยากสิซิมซิมอายก่อนหมู่อยากเข้าไปอยู่ในใจของอายต้องใส่กระบวนท่าใด
เธอฉันเอาอันนี้อีกฉันไม่รู้ว่าร้านเดียวกัน
เอาเท่าไหร่ เอากิโล
เอาโลนึง
ล้างหอยให้พี่เขาหน่อย
เออเธอล้างหอยเรียกว่าอะไรนะ
ล้างหอยให้หน่อยได้ป่ะ
<laughs>
ไม่ต้องกลัวร้านนี้ล้างสะอาดแน่นอน
มือ อยู่แล้ว
โอเคเอาไปขอ ร้อยห้าสิบโอนเหรอ
โอนโอน
คิดถึง
ธนาคารกสิกร
คิดถึงนะ
คือจริงๆเป็นคนชอบกินปูมากเลยนะแต่ว่าเป็นคนอย่างหนึ่งก็คือขี้เกียจแกะ
อ๋อก็คือเป็นคนนิสัยอย่างหนึ่งคือขี้เกียจแกะทุกอย่าง
แต่ไม่แต่ไม่ชอบกินปูม้าชอบกินปูดำ
ปูดำ
นั่นไงปูดำเนื้อเห็นไหม
อ๋อเออนี่นาง
เนี่ยก็คือแบบว่า เขาจะมีเนื้อมีกล้ามตรงเนี้ยที่แบบ อร่อย
ทำหน้าเครียดทำไม
หนัก คือจริงๆคนต้องช่วยถือได้แล้ว นะคะ
เสร็จหรือยัง เธอ เธอมาอุดหนุนร้านลุง สายตาน่ะเนาะ
เสร็จแล้วแหละน่าไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะแค่นี้ก็เยอะแล้วว่ะ มีอะไรบ้าง
ได้น้ำจิ้มหรือยังเขาถาม
กุ้งได้แล้ว กุ้งปลาหมึกหอยแครง
อืม
หอยหวาน
อ่านะคะนี่ก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน ก็เจอคนรู้จักแหละเขาขายของที่นี่
ใช่ คือ เราเป็นพวกมีอดีตอ่ะเข้าใจปะ
<laughs> อันนี้เราก็จะเป็นเสบียงนะคะก็
สำหรับแบบกรุบกรุบคืนนี้เบาๆ
กรุบนะคะ
ไม่อยากไปจริงจัง อ่าแล้วก็มาถึงแล้วบรรยากาศดีมา
ใช
ก่
เพราะว่าเป็นแบบอึมครึมอึมครึม
นะแล้วแบบอยู่ใกล้แบบตรงไอ้นี่ด้วยเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่างเก็บน้ำ
แม่น้ำดูเลยสิคะ
อุ๊ย ตบไปเล่นๆนะมึงเมื่อกี้
ยุงเยอะมากนะคะทุกคน
ตายคามือเลยอ่ะ นี่คุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวไปคุยกับคุณแม่ดีกว่า คุณแม่ อืม สวัสดีแบบ ผู้ชมหน่อย
สวัสดีค่ะ
อ่าก็จะเป็นน้ำเสียงแบบ เลเวลสอง ไปเดินเราไปเดินดูบรรยากาศกันดีกว่า คือแบบ ของเล่นเด็กน้อยมันก็ล่อกูได้อ่ะกูต้องมีกระเป๋ากระเป๋าตังค์ Oh my god Oh my god อะไรเอ่ย
คือ ยังไงเราก็ต้องแบบเห็นไม่ได้อะเนาะเราก็ต้องเล่นเป็นเด็กอะดูดิเห็นไหมในกล้องอะ
เห็นนี่ไง
สวยว้ายดูดิ ซื้อไหม
ซื้อ ก็คือต้องซื้อแล้ว ป้อมทำไมมึงไม่มีตังค์ล่ะ
เอาแล้วจับกระเป๋าตังค์มาทำไมล่ะ
ก็นึกว่ามึงมีตังค์อ่ะ
กูดูมันกูก็หามจาก
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ก็กลับไปเอาอีกแล้ว
นะคะคุณป๊อปก็เดินมาไกลๆนะคะก็คือ
อันนี้เหรอ ก็แค่จุ่มแล้วก็เล่นเลย
เบาได้เลยอ่ะค่ะว้าวมึง <laughs> กินแล้วหนึ่ง
อีดอก
ภาพกีฬามันเหรอ
ใช่คือแบบว่า ก็กรีดไปเลยสิคะ
อุ้ย ก็เจสักไปเลย
กลัวแมลงไง
เจสัก
มีเล่นเจตสกีด้วยอ่ะ
ไม่เข้าหรอก
บูนน้องก็บิดไปเลยสิคะ
สิ
นี่ก็จะเป็นการล้างปลาหมึกก่อนเอาไปย่างนะคะ
เนี่ยค่ะชีวิตเราก็ โอ้เยอะ
<laughs> ตกใจ
โอ้ย
ไม่เคยทำเลยนะคะเดี๋ยวอุ้ย
นี่เขาไม่เคยทำเลยนะคะคุณป๊อป
ได้เอามาไหม
อ่ะ
แลคตาซิดอะ
อุ๊ยทำไมอ่ะ
ล้างหอยไง
อุ๊ยคุณป๊อปล้างหอยขั้นตอนการล้าง
<laughs> คือจริงๆกล้ามกุ้งเนี่ย กินไหมมีใครกินไหม ไม่กินก็เอาออกก็ได้นะเนี่ย
อืมก็
อุ้ยตัวใหญ่มากอีดอกมึงดูดิ
เออใหญ่จริงมึง
ใหญ่มาก เนี่ย ยาวกว่ามือกูอีกนะกล้ามมันแยกความยาวอ่ะ
มึงแล้วสีกล้ามแบบน่ากลัวมากอ่ะ
สวยเนาะคือสีน้ำเงินสดมากอ่ะ
เขาชอบกินกุ้งเผาแต่ไม่ชอบแกะ
กุ้งอ่ะแกะได้เพราะว่าเป็นเซียนแกะกุ้งคือแกะเร็ว
อ่าก็คือมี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 ทริค
ไม่ถ้า จะไม่ชอบแกะก็คือเวลาถ้าเป็นพวกชาบูแล้วเป็นกุ้ง
อ่า
ก็คือจะไม่แกะถ้าเป็นกุ้งเผาแกะ
ทำอะไรอ่ะ
ทำยำนะจ๊ะเพราะว่าอดีตเมื่อกาลครั้งหนึ่งเราเคยเปิดร้านยำเปิดได้ประมาณสองอาทิตย์มั้งแล้วก็ปิดเลย <laughs>
<laughs> ไม่ก็เพราะโควิดไหม
ใช่โควิดทำชี
อ่ะเลียดูดนิ้วแล้วหนึ่ง
ใช่เพราะว่า
อันนี้ซอยอะไรใส่คะเนี่ย
อ๋อมะเขือเทศค่ะอันนี้คือยำกินทั้งหมู่บ้านนะจ๊ะ
แลบลิ้นทำไม แลบลิ้นทำไม
เสี่ยวมันเฮีย
อุ้ยน่าทานมาก
ก็คือกินทั้งหมู่บ้านจริงๆ
อ่าอันนี้รู้ได้ยังไงว่ามันจะสุกหรือไม่สุกคะมีวิธีดูยังไงเอ่ยกุ้ง
ปั๊มปั๊มไม่รู้ว่าพ่อ
จากสีสีฟ้ามันก็จะเป็นสีส้มเห็นไหม
คันดำที่
แล้วข้างในมันจะสุกเหรอคะเผื่อเผื่อเปลือกข้างนอกมันแบบสุกเหรอคะแล้วข้างในมันดิบเหรอคะ
เอาไว้ทำงาน สงสารมันอยู่ตอนเนี้ย มันต้องไปจอด หลบฝนได้ครึ่งคัน
เราก็ต้องกะเอาค่ะมันโดนแล้ว
เพราะว่าสองคันปิกอัพกับคันนี้มันเข้าอยู่ใน
กระซุกแล้วค่ะ
อ่า
โรงจอด
<laughs>
พ่อก็
นี่เออลืมแนะนำน้องชายว่ะ
<laughs> เออ
อืม
งงไหมเดี๋ยวมันตัดมาใส่เองอะ
ว่าเออว่าในครอบครัวเราเนี่ยก็มี มีกันอยู่พี่น้องสองคนก็คือมีป๊อปกับปั๊บ
อ่า ป๊อปกับปั๊บ
เออ ใช่ป๊อปปั๊บนี่ หลายๆคนจะชอบสงสัยว่า หน้าเหมือนกันไหมอะไรเหมือนกันไหมอะไรอย่างเงี้ย เหมือนไหม
ฉันว่าเหมือนถ้าเธอไม่ทำเยอะจนเกินน้อง
จริงเหรอ ถ้าตอนเด็กอาจจะคล้ายๆ พ่อแม่ชอบแบบซื้อเสื้อผ้าให้เหมือนกันจับแต่งตัวเหมือนกันตัดผมทรงเดียวกัน
อะไรลูก
อะไรแบบนั้น <laughs> ก็เลยก็เลยจะดูเหมือนกันมากกว่า ที่แบบว่า
แต่เธอหนีน้องไปไกลไง
ที่แบบว่าเวลาตอนเด็กไปไหนเขาก็จะคิดว่าเป็นแฝดกันใช่ไหม เพราะว่าหนึ่งพ่อพ่อกับแม่เวลาไปซื้ออะไรต้องซื้อให้เหมือนกัน
อ่า
เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยก็คือต้องซื้อมาเหมือนกัน
เอาอะไรมาเหมือนเธอสมุดวาดการ์ตูนยังคนละแบบ
อ่ายกเว้นสมุดวาดการ์ตูนเพราะว่าแต่ละคนก็จะชอบไม่เหมือนกัน
<laughs> อ่า
อืม
หนูชอบพ่อมากเลยค่ะเวลาซื้อสมุดการ์ตูนว่าทาสีให้ลูกอะ
ใช่เพราะว่าของลูกก็จะต้องเป็นเซเลอร์มูนของพี่ก็ต้องเป็นเซเลอร์มูน
รู้ด้วยว่าลูกชอบอะไรอะ
ตัวแทนแห่งดวงจันทร์ จะลงตัวเอง
ของน้องก็จะเป็นแบบพวกแบบเทอร์โบเรนเจอร์อะไรแบบเนี้ย
อ่าเคยขอถามหน่อย
อืม
เคยตีกันไหม แบบตีแบบจริงจังอะ เคยไหม
ไม่ไม่มีไม่มี
มีแต่เพราะว่าพ่อแม่ไม่อยู่
มีด้วยเหรอลูก
อ๋ออ่านไม่รู้
ใช่ ใช่แล้วก็ตีกัน
เอามีด้วยเหรอลูก
แล้วมีวีรกรรมแบบว่าที่พ่อแม่ต้องเรียกมาแบบ เจอตีสองคนอะคือพ่อกับแม่จะตีแบบลงโทษอะแบบกอดอกมีไหม
บ่อยมาก
โอ้บ่อยมากพ่อบอก
เอาจริงๆก็จำได้ว่าเคยโดนตี
ครั้งหนึ่ง
แต่ว่าจำไม่ได้ว่าเป็นเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเด็กตอนนั้นน่ะ
อ่า น่ากลัวอยู่เนาะ
ถามสิ
เอาเอานี่อ่ะกล้องกล้องกล้อง
เพราะอะไร
กล้อง ป๊อป
ตอนนั้นน่ะดื้อหรืออะไร
ส่วนใหญ่ก็ใครผิดใครถูกก็โดนตีทั้งคู่อะเนาะอืม
คือเหมือนแบบว่าทะเลาะกัน
อ่าทะเลาะกัน
เออแต่ว่าใครจะผิดใครจะถูกก็ไม่รู้ก็ต้องโดนตีทั้งคู่
เลิศ
อะไรอย่างเงี้ย
ต้องตีเจ็บแน่เลยเพราะว่าพ่อหน้าโหดมาก
<laughs>
พูดไว้ก่อนเผื่อเผื่อเผื่อคนในคลิปต้องบอกแน่ๆพ่อน่ากลัวพ่อหน้าโหดมาก
ก็เจ็บ
ก็เจ็บ
ตอนเป็นเด็กก็เจ็บหมดแหละ อืม
แสดงว่าพวกเธอต้องหยิกกันเธอหยิกเธอหยิกน้องหรือเปล่าแอบหยิกน้อง
ไม่ไม่ ไม่งั้นจะไม่งั้น ไม่งั้นจะตีทำไม
ไม่แต่ว่า เราก็เข้าใจได้เพราะว่า ก็ตีเพราะว่าสอนไงตีสอน
อ่า
เพราะด้วยความรักลูกก็อยากให้ลูกได้ดี
แต่ฉันได้ข่าวแต่ฉันได้ข่าวมาว่าปั๊บอะต้องยอมเธอตลอดเลยนะ
เป็นเด็กดี อืม
เธอชอบบังคับน้องไง
<laughs> ไม่จริงอย่ามาใส่ร้าย
หรอ เธอต้องเล่นเซเลอร์มูนกับฉัน
แต่ว่า ไม่แต่ว่าที่ว่าเคยบอกว่าตีกันอ่ะ
ใช้นาฬิกาอะไรวะ
คาซิโอธรรมดา
เพราะว่าไอ้เนี่ย
เรือนเท่าไหร่
พอตีกันปุ๊บ
ไม่กี่พัน
กูอ่ะจะตีชนะเหมือนน้องอ่ะ
ยอมแหละ
น้องไม่อยากจะตีพี่เยอะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ปัจจุบันนี้สามหมื่น
แต่มันทำอะไรกูไม่ได้มันก็ทำของกู
อ่ะให้
อ้าวแล้วพ่อ
แทน
อ่าอ่าปัจจุบันสามหมื่นพ่อให้ว่ะ
ก็ปกติพ่อไม่ใส่หรอก ไปซื้อเดี๋ยวนี้สามหมื่นกว่าบาท
อ้าวต้องเข้าแล้ว
ทำไมอ่ะทำไมต้องให้ด้วยอ่ะ
ก็ของขวัญวันเกิดเหรอคะพ่อ
อ่า
อ้าวทำไมฉันรู้ เป็นไรป๊อป
อ้อมกอดนั้นมันเคยเป็นของฉัน แต่เขากำลังจะหยิบมันไป
พ่อไม่ใส่
เขาไม่ใส่
พ่อไม่ใส่มานานแล้วนะ
แต่ตอนนี้ราคาสามหมื่นเหรอคะเรือนนี้
ไม่ไม่ตอนที่พ่อซื้อนะหมื่นห้าพันห้า
อ๋อ
ปัจจุบันนี้มีสามหมื่น
อืม
สวยนะว่าบาป
ลาเดอร์ไบสตาร์
ก็คือให้ลูกไปนะคะ
หมายถึงว่าถ้าเป็นมือหนึ่งอะนะ
ไม่หมายความปัจจุบันปัจจุบัน
หมายถึงว่าเรือนใหม่ อ่า
อืมปัจจุบัน แต่ตอนนั้นพ่อซื้อหมื่นห้าพันห้า
ในสมัยนั้น
ก็แพงนะหมื่นนะนาฬิกาหมื่น
ยี่สิบปีแล้ว ตั้งแต่หนูหนูแทบจะยังไม่ไม่เกิดนะนะ
สมัยเออ
หนูยังไม่เกิดนะลูก
แล้วคิดว่าจะได้ใส่ไหม
ก็ใส่เลย
ไม่มันดูแบบไม่ใช่สไตล์ไง ของน้องไง
ไม่แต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 ่ดูนางก็
เพราะมันเรือนสีทองอ่ะ
อ่ามันมันจะดูมีอายุอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ไหมล่ะเออ
ไม่ไม่งั้นมันก็
ก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกพ่อให้
ไม่งั้นมันก็เก็บอยู่หัวเตียงพ่อเฉยๆนะพ่อไม่ได้ใช้เลยนะ
ใส่สิลูก
เห็นไหมใส่สิลูก
อืม
ต้องไปตัด
ต้องตัดแหละ
นั่นเอาไว้
ทำไมอ่ะ
อืม
อิจฉาน้องเหรอ
แล้วกว่านี้ฉันก็ยังยินดีจะทำทุกอย่างชีวิตขอเลือกเส้นทางเส้นเดียวที่นำไปสู่จุดหมายฉันเลวแล้วได้ครอบครองฉันยอมให้มองว่าร้ายต้องเปลืองตัวและหัวใจ
ห้าสิบตังค์ก็เท่ากับของหนูนะ
รวมไหม
เหี้ยแม่มึง
อันนี้ก็ห้า
อีป๊อป
นี่ที่ใส่มานี่ตั้งใจมาให้หนูนะเพราะว่าพ่อไม่ได้ใส่มานานมากแล้ว
อ๋อก็คือจริงๆพ่อไม่ได้ใส่ปัจจุไม่ได้ใส่โดยปัจจุบันคือที่ใส่มานี่คือใส่มาให้ลูกเลย
จะมาให้วันเกิดมันเฉย
อ่าให้วันเกิด อืมแต่คุณป๊อปก็มีอะไรจะให้นะดูรูป
มรดกอ่าสัมภาษณ์สิดี
คิดว่าจะเป็นอะไร
ดีใจไหมดีใจไหม ดีใจอยู่
เออเออดีดีใจไหม
อืมก็ดีใจ
ครอบครัวเนี้ยเป็นครอบครัวที่น่ารักนะเอาจริงๆแบบ เนาะ
อืม
จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งที่ฉันไม่เคยเห็น
<laughs>
เพราะสไตล์บ้านหนูจะเป็นสไตล์คนอีสานไงคะก็จะไม่ค่อยแบบว่าเอ่อการแสดงความรักก็จะน้อย
อืม
จะเน้นแบบว่าเอ่อยังไงอะ
บ้านบ้านนี้ก็จะรักกันแบบนี้แหละ
พ่อแม่ไม่ต้องห่วงอะไรแล้วทุกวันเนี้ย จริง
ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทุกวันนี้พ่อแม่ห่วง ก็ต้องห่วงแหละคนเป็นพ่อเป็นแม่ถูกไหม
เออ
ใช่ไหม
ใช่
เออ
หนูเชื่อไหมว่า
ก็ห่วงทุกวันอ่ะ
บาง บางคืนเนี่ยพ่อนอนไม่หลับนะ
อืม
ทำไมคะ
คิดถึงลูก
อืมใช่
เพราะว่าป๊อปเพราะว่าป๊อปเพราะว่าป๊อปไม่เคยกลับบ้าน
มันไม่กลับทั้งสองตัวมัน
อืม
อ๋อก็คือไม่กลับอืม
ตากแดดไง
ไม่ไม่ไม่ใช่คุณคนเดียวหรอคะที่นอกคอก ไม่ค่อยไปไหนกับเขา
ใช่จริงๆก็เป็นกูนี่แหละที่ไม่ค่อยไปไหนแต่ว่าถ้าอยู่ในกลุ่มไลน์ก็จะตอบตลอด
อืม ไม่ค่อย work เลย
อ่าอันก็คือก็อยู่จะอยู่ในโลกโซเชียล
ใช่
เออไม่ค่อย work
แต่ไม่เหมือนน้องปาบที่แบบว่าหายไปเลยจาก จากไลน์กลุ่มในบ้าน
กลัวว่า กลัวว่ามันจะโดนแดดมากๆแล้วรถ
คือเขาก็เป็นผู้ชายไงเขาก็ไม่ค่อยเล่นโทรศัพท์ไง
ถามจริงที่เป็นพัน
อืมนี่ดูกุ้งตัวใหญ่เวอร์
จริงดูดิ
อ่าตัวนี้จะเอาให้แม่
อ่ะคุณแม
ถูกไหม่คะ
บอกด้วย
มีเดียม
สุกไหมคะ
บอกเลยว่า บอกเลยว่าก็น่าจะสุกแหละ
คุณแม่ค่ะ มีเดียม
เอาอีกหน่อยเลยยังไม่แดงเลยนี่ยัง
น่ะเห็นไหมพ่อบอกว่ายังไม่แดงเลย
ยังสีดำๆอยู่เลย
มันไหม้หรือเปล่า
ไม่ใช่ลูกไม่ใช่
มันสีออกน้ำเงิน
อ่า
เอาละ
กุ้งกุ้งดิบ
ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ายังดิบอยู่ ต้องเป็นสีแดงหน่อยสีส้มหน่อย
อ่ามันยังดิบอยู่นะคะโปะแล้วหนึ่ง
ชัวร์ชัวร์ลูกชัวร์
อันนี้รู้ได้ยังไงว่ามันจะสุกหรือไม่สุกคะมีวิธีดูยังไงเอ่ยกุ้ง
ป้าป้าไม่รู้ว่าพ่อขับรถใหม่
ก็ดูว่ามันเป็นเปลี่ยนสีแล้ว จากสีสีฟ้ามันก็จะเป็นสีส้มเห็นไหม ค่ะมันโดนแล้ว
เพราะว่าสองคันปิกอัพกับคันนี้มันเข้าอยู่ใน
กระซุกแล้วค่ะ
อ่า
โรงจอด
<laughs> โปะแล้วหนึ่ง คุณป๊อปเนี่ยเป็นคนชอบกินกุ้งมากเลยนะคะทุกคนอยากบอกไว้เลยอ่าเหลืออย่างหนึ่งที่ชอบอะไรนะที่ฉันบอกว่าถ้าไปประทายต้องเอากลับมาให้ได้คือ
คือ
แกงอะไรนะ
แกงตีน
ตี
อ่า
ตี
เพราะว่าแกงตีนของบ้านเราเป็น signature
ใช่
เป็นแกงตีนหน่อไม้ที่มันเป็นยังไง
แต่ไม่เผ็ดไง
ใช่เพราะว่า บ้านเรา
ไม่กินเผ็ด
อืม
ก็ครั้งแรกแหละเอาก็คือ เนี่ยหนูเป็นคนไม่กินตีนเลยนี่จะบอกก่อน
อืม
แล้วแบบ ก็คือไม่กินตีนเลยนะคะแล้วแบบว่าคือเป็นคนที่แบบว่าอะไรที่มันแปลกๆหรือเขากินกันนี่จะไม่กิน
อืม
คุณป๊อปก็เลยแบบมึงชิมคือคุณป๊อปเนี่ยจะเป็นคนเปิดโลกอะไรอย่างละหนึ่งแหละตีนหนึ่งในนั้นคือตีนไก่
อืม
คือนี่รู้สึกว่ามันแบบว่ามันเป็นตีนไก่อะเออกินทำไมอะไรอย่างเงี้ยกินยาก
แต่ว่าแซ่บ
เปื่อยไหมอะไรอย่างเงี้ย
แล้วทำยังไงให้มันเปื่อยขนาดนั้นล่ะคุณแม่สัมภาษณ์สิ
เอาก็ต้มนานๆสิคะ
หรอ
ฮะ
ไม่แต่แบบว่าเห็นบางทีอ่ะบอกว่าอยากอยากอยากเอากลับโคราชแล้วแม่ก็ต้มตอนเช้าแล้วมันก็เปื่อยแล้วอ่ะ
ก็ใช่
สองชั่วโมง
สองชั่วโมง
คือ สองชั่วโมงไม่คือคำว่าเปื่อยของเนี่ยมันเปื่อยแบบว่าละลายในปากอะทุกคนมันไม่ใช่เปื่อย
แบบว่าหลุด มันไม่เหมือนแบบว่าที่มันเหนียวเหนียวอะที่เราเคยกินที่มันเป็นตีนไก่เหนียวเหนียวอะคือมันต่างกันที่อะไร
ใช่ค่ะแม่
ต่างกันที่ว่า เขาต้มไม่นานเขาต้มไม่นาน ต้มแค่ครึ่งชั่วโมงนี่เขาก็เอาขึ้นแล้วเพราะว่าถ้าเปื่อยมากนี่มันก็จะไม่สวย
อ่า อื
อ๋อมันคือความ
ม
เออ
สวยของแม่ค้าที่เขาขายแบบ
ใช่ความสวยของแม่ค้าที่เขาขายแต่ว่าเวลา
อืม
เออ
กินมันไม่ได้รสชาติ
เออมันไม่แซ่บอ่ะเนาะ
ถ้า เออมันไม่แซ่บ
เออ
ถ้ามันเปื่อยนะมันก็จะมีรสแซ่บ
นั่นแหละ คือคือ
อืม
ยุ้ยขึ้นมาล่อนเลยแหละ
ยุยยุยยุยไม่ใช่ยุย
พอพอ
ยุย
พอแกงแม่แล้วหนึ่ง
ยุยไม่ใช่ยุย
มันก็คือยุ่ย
อ่า
ยุยถ้ายุยนะญาติเยอะ
ยุ่ย
เมียมาด้วยเหรอ พกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยแหมมาแค่เนี้ยก็พกเมียมาด้วย
อ่า
ใช่ถ้ายุยจะญาติเยอะแต่ถ้ายุ่ยอ่ะจะละลายในปากอ่า Happy Birthday ต้องร้องเพลงหรือเปล่า
น้องที่
<laughs> อ่ะเดี๋ยวจะจุดไฟกัน Happy birthday
Happy
เจออยู
to you
่
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday ฮะ
Happy birthday to you
สุขสันต์วันเกิดนะลูก
สุขสันต์วันเกิดค่ะ
สุขสันต์วันเกิดน้องป๊าบ ขอให้น้องมี สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดสมปรารถนา แล้วก็ เป็นน้องที่น่ารักของพี่ตลอด
น่า
บางเวลาที่ฉันขาด
ไปแล้วก็เป็นลูกที่ดีของพ่อของแม่ตลอดไป
เธอจะเติมให้กัน บางเวลาที่หนาวสั่น เธอจะเป็นอุ่นไอ บางเวลาที่แพ้มา ก็ยังมีเธอเข้าใจ บางเวลาเลวร้ายฉันยังมีเธอ บางเวลาฉันทำผิด เธอยังยอมอภัย บางเวลาฉันร้องไห้
ต้องสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตตัวเอง
ถูก
ใช่
ด้วย
ต้อง
ในเมื่อเราไม่นั่นเลยแล้วเรายังมา
เพราะถ้าเรายังไม่แข็งแรงพอเราจะไปดูแลคนอื่นได้ยังไง
ถ้าหนูพวกหนูยังไม่เข้มแข็งหนูจะไปดูแลใครได้
ใช่
อืม
ตัวเองยังดูแลไม่ได้เลยจะไปดูแลใคร
แต่ฉันโชคดีจริงๆที่มีเธอ
บางคืนเนี่ยพ่อนอนไม่หลับเนี่ยคิดถึงลูก
อืม อืม
แต่วันนั้นจนวันนี้ทุกอย่างยังเหมือนเดิมเธอยังเหมือนเคย
ถ้าซ่อมรถไม่พอเดี๋ยวพ่ออันนี้เราเป็นแบ็คดีกว่าเห็นไหม
ห้องแบบแชร์ความขอบคุณ
อืม
อย่างนี้นะลูกชีวิตพวกเราอย่างนี้นะดีแล้วลูก
จะทุ่มเททั้งใจ ตอบแทนรักที่ยิ่งใหญ่ ตอบแทนในความ
หน้าที่การงานเจริญเติบโตนะ
หน้าที่การงานจะได้รุ่งเรืองเฮงๆรวย
ที่ให้
เย
โอเค
ๆอ่า
้
อ่าอธิษฐานแล้วเปล่า
เป่าสิลูกเป่า น้ำลายอย่าหกลูก
อืม
เขินทำไมก่อน ร้องไห้ละหนึ่งอย่างไม่มี
อะไรเนี่ยบอกเลยแล้วกัน
โอเค วันนี้ก็ต้องขอลาไปแล้วนะครับสำหรับเอ่อการพามา เที่ยวในวันนี้กับพวกเรากับครอบครัวนะฮะ อืม คุณป้อมเป็นไงบ้าง ได้มาเที่ยวกับครอบครัวของดิฉัน
คือของเบอร์เบอร์ ว่าแต่ว่า ก็สนุกนะคะก็คือแบบเฮฮา
บัวจับหักลง
ผลักไปผลักไปอ่าฝั่งโน้นฝั่งโน้นด้วย
ตามที่ดูมา
อ่า
เดี๋ยวก็มาพบกัน กับ
หักลงหักลง
คลิปหน้า
เออตั้งฝั่งโน้น
ใช
แล้วก็
่
ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะกดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อมันจะเตือน
อ่าแล้วเปิดเลยลูก
นะคะวันนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบาย